พอพูดถึงอาม่าของพี่เจนนะครับ ผมก็ลืมภาพที่วาดไว้จนหมดสิ้นเลยละครับ อีตอนแรกอะพี่เจนก็บอกว่าอาม่าของแกเนี่ยไม่เหมือนอาม่าทั่วๆไปนะครับผมก็นึกว่าคงจะไม่เท่าไหร่อะ <laughs> แต่พอเจอตัวจริงเนี่ยผมต้องถอนคำพูดเลยล่ะครับ อาม่าของพี่เจนนะครับ ด่าว่าพี่เจนทุกวันว่าพี่เจนเนี่ยเป็นลูกอกตัญญู ทำให้แกลำบากขนาดพี่เจนเนี่ย เอาใจแกทุกอย่างนะครับแกยังบอกว่าแกอยู่พี่เจนแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ผมก็ไม่เห็นว่าแกจะไปไหนเลยเนี่ยครับ อีกอย่างนะครับช่วงเนี้ยพี่เทียนก็เริ่มหายหายไปอาม่าแกก็บ่นถึงทุกวันเลยนะครับ ผมถามพี่เจนว่าพี่เทียนหายไปไหน พี่เจนก็บอกว่าช่วงเนี้ยพี่เทียนงานยุ่ง แต่ผมสัมผัสได้นะครับว่าพี่เจนเนี่ยแกออกจะเศร้าๆซะหน่อยนะครับ เอาละครับ เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมก็ไม่กล้าบอกความจริงกับพี่เจนว่า พี่เทียนน่ะแกเป็นเกย์ครับเอาละครับผมไม่อยากไปซ้ำเติมเขาหรอกครับ เพราะจะว่าไปแล้วเนี่ย พี่เทียนแกก็เป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่ง แต่มันก็ไม่แฟร์กับพี่เจนนะครับที่จะคบกับพี่เทียนไปเรื่อยๆ เพราะถึงยังไงอ่ะ พี่เทียนก็ไม่มีวันที่จะแต่งงานพี่เจนแน่อ่า ผมพูดผิดแล้วล่ะครับ พี่เทียนน่ะ คงจะไม่แต่งงานกับใครเลยสักคน
นี่ไง ไม่เห็นจะอยากอะไรเลยอะเรื่องขึ้นมาทั้งบง ไม่เหนื่อยเลย เออ ห้องนี้ใหญ่เลีย
ห้องอ้วเองอะมะ
อืมว่าอยู่ห้องเนี้ย เลือลงไปอยู่ข้างล่างสิไปอยู่ห้องเละเลยอ่ะที่เลือจะให้ว่าอยู่โอ้ใจลำกับแม่จริงๆนะจะให้ว่าไปอยู่ห้องนั่งยังไงฮะ ไม่เลยเรื่องเลยอ่ะ โอ้ ใครสองอ่ะใครสองให้ซื้อที่น้องแบบนี้มาน้องอ่ะแข็งอย่างเงี้ยใครจะไปน้องไล่ฮะนี่ว่าน้องไม่ไล่อ่ะนะอย่างเงี้ย เปลี่ยนไม้ไปหาที่น้องที่มันนิ่มๆน้องโลดสบายสบายตัวสีแข็งยังไงกันลังอย่างเงี้ยน้องไล่ยังไง ไม่ไหวแล้วนะใจไล่ใจลำจริงๆอ่ะ
ไม่ได้มางั้นเดี๋ยวอ้วหาที่นอนใหม่มาเปลี่ยนให้ก็แล้วกัน
เออ อ่ะ แล้วมายืนเซ่ออยู่ทำไมอ่ะ ทำอะไรก็ทำสิกระเป๋าไปเอามาแล้วก็มาจับของจับของอ่ะมีหน้าที่จะต้องจัดชุกให้ลูกอ่ะจำไม่ได้เหรอต้องให้บอกทุกวันบอกตลอดเวลาเลยอ่ะ อืมเร็วๆด้วย ไม่ไหวจริงๆอ่ะสั่งทุกวันสั่งสั่งอันนั้นสั่งนี่สั่ง ห้องใจไม่ให้อยู่ให้อยู่ห้องเละๆโหใจละมา
เดี๋ยวก็หายโกรธกัน เดี๋ยวมาก็กลับไปอยู่กับหมอสมพงษ์
อาแจง อาแจง อาแจงเอ้ย อาแจง
ฝันอ่ะ
ฟังนี่อาแจง ตีห้าแล้วอ่ะทำไมไม่ลุกไปทำกับข้าวอ่ะฮะ น้องขี้เศร้าจริงๆอ่ะลุกเลยแล้ว โอ้ไม่เลยเรื่องไงนะ เอาแต่น้อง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  ใครตึงตีห้าตีห้าก็ไม่ตึงอ่ะ อย่าลืมน้ำเต้าหู้อ่ะ อาแจงน้ำเต้าหู้
โอ้โหไม่มีอ่ะทำไงดีอ่ะ เออ นม
ว่าจะเจ้า ตั้มใบ โง่จริงๆอ่ะความจำลึกสั้นเหรือไงฮะ อืม ไม่จะนมมา เฮ้อ
งั้น เดี๋ยวอัวไปซื้อมาให้ม้าใหม่นะม้ารอแป๊บนึงนะ อ้าว
สวัสดีครับคุณเจน คือผมซื้อโจ๊กซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากนะครับ
ลือเป็นค่ะ ลือเข้ามาในนี่ไรไง
โอเมอาเทียน ตอนลื้อไก่แกะเปียอา เอ่ออาม่าซิหมี อาเจนเตรียมเตรียมต้าหัวอัวเทีย
ลือโอยตาแต่จิ้วอวย
ฮ่อ โอปากกาเตียสมบูรณ์เจาะข้างขวยอ่ะ เกียวอาเตียไก่เพียงอิ่วต่อถึงซึกไลคือทิกทอ
ค่ะ
เอ๊ซื้อจริงสิกสี่อาเจนไก่อาม่า ถอยเหลียวเหยียงแจมวยอ่ะ
โอ้ เจ้านี่เจียแซ่ตาว่าไอชิกจับเหลียว
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห เออ ผมซื้อเอ่อโจ๊กแล้วก็น้ำเต้าหู้มาครับตอนไปวิ่งออกกำลังกายเห็นคุณเจนบอกว่าอาม่าชอบทาน
ค่ะ
เอ่อแต่ไม่แน่ใจว่าอาม่าทานเจหรือเปล่าก็เลยซื้อทั้งโจ๊กหมูมาด้วยแล้วก็โจ๊กเห็ดมาด้วยนะครับ
โอ้โห เจ๊จะไปหมดเลยอ่ะว่าจะไม่หมดหรอกอ๋อเลือดจะเขาว่านะอ่าจ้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 า อ่ะอืม
อ่ะ ขอบคุณครับ
อ่า อ่ะ อาเจงจ้ะโอ้โห ยังเซอร์อะไรอยู่อ่ะเอาไปสิเอาไปแกะใส่ชำมาว่าจะเจะเลยกังอ่ะ ขอบใจนะ โอ้
ให้ผมช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
มาต่อมาต่อมาต่อ โจเห็ด
โจ๊กเห็ดครับเฮ้ยโจ๊กเห็ดครับ
โจหมู โอ้ยขอบใจมากนะโหน้ำเต้าหู้ปลาตังโก
ครับ เห็นอาเจนบอกอาม่าชอบทาน
โห
อ้วต่อไหล
อืม
ก็ต้าเตี่ยจิวอวยอ่ะ ถักจือปิกเงียมเอาคือถ่ายกวงกะเฮียงกั้งถักสัว จูอ้อยตาโกกื้อกะกงหูอ่อยอ่ะ
ฮ่าชื่อใจไก่นอกเกียบัวเหี่ยวตา
อ๋อครับ เอ๊ะ คุณเจนครับเอ่อคุณเจนทานข้าวหรือยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยเก็บแล้วกันนะครับ
อ๋อไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ หน้าที่เก็บต่ออ่ะเป็นหน้าที่ของผู้จริงอ่ะหรือทำไมไล่อ่ะนะจ้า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 เฮ้ตั้งคุยกับอาม่าลีฟานา
อ่ะครับครับ อ่ะแล้วอาม่าจะอยู่นานเท่าไหร่ครับ
โอ้ จังไม่รู้ส
อ๋อ
ิ ว่ามาอยู่นะเอียก็จะไล่ไม่ตกนรก
หืม
มีแม่ก็ต้องรู้แลสิไม่รู้แลทิ้งทิ้งฟังฟังอ่ะ
อ๋อ ครับ
บับนะ จะติดตัวอี
เออ
โอ้ อาเจง
ค่ะ
ตำลำชาสิ
ค่ะ
งั้นผมขออนุญาตอาม้าแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตซื้อโจ๊กกับน้ำเต้าหู้มาให้ทุกวันเลยนะครับ
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ฮะ อาเจงอีต้องทำอีไม่ทำอะไรยังไงเดี๋ยวเนี่ยขี้เกียจสังหลังอ่ะเจ้าเจ้าเลย
<laughs> เอ่อ เรื่องดูแลอาม้านี่ผมขออนุญาตแล้วกันนะครับถือซะว่าผมอยากทำจริงๆครับ
รู้แล้วว่า ตำใจสิ อะไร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  แอะลี น่ารัก